เอาละตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Content Warning นะ ส่วนในเกมรัดนี่มันต้องรอไปอีกน่าจะ สองสาม วันนะมั้ง ไม่รู้ว่าอาจจะประมาณ สองสาม วัน เพราะว่าเซิร์ฟที่ผมเล่นส่วนใหญ่นะมันยังไม่ไวเลย ผมก็เลยต้องหาเกมอื่นมาเล่นแก้ขัดไปก่อน พอดีว่าช่วงไม่กี่วันที่แล้วเกมนี้มันแจกฟรีใน Steam นะ ก็เลยแบบ เอามาแก้ขัดไปก่อนเอาละ enjoy ครับผม ตืดตืด โอ้ เออตั้งหน้านี้ผม reset ไว้ละ เกมนี้ผมก็ลองเล่นมาหน่อยนึงละ เอาจริงๆนะมันเหมือนเกมผีมากๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวต้องพาไปชมสวนก่อนดีดอกไม้ อัดคลิปไว้นะ เอาละทุกคน welcome to last ครับวันนี้เราจะมาทำบ้านแถบไร้สาระก็ไปละคนละเกมคนละเกม let's go boy ตอนผมมา test อะผมแค่เปิดประตูนี้แล้วผมก็ปิดแล้วก็กลับบ้านเลย test แค่นั้นพอไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไรต่อไหมอ้าวเฮียบอกข้างล่างก็รู้หมดสิอาเจียแล้ว แต่ก็หลอนดีนะตอนผมมา เปิดออกมาที่แทบจะกดออกเลย เอาละ โอ้เดี๋ยวครับทุกคนวันนี้ผมมาล่าท้าผีนะครับ ดูดิ ทุกคนดูดิมืดตึ๊ดตื้อเลย โห สภาพสยองที่เป็น เฮียนั่นมันอะไร อ๋อแค่ฉากแค่ฉากแค่ฉาก เฮ้ย เฮ้ย
Hello.
เฮ้ยอ้า อ้า อะไรอะ เย็ดเป็ดโอ้โอ้ my god ไปแล้ว โอ้โอ้ตกโอ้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 ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย ผมไม่ไปแล้วตรงนั้นโอเคไม่ไปไม่ไปแล้ว สงสัยว่าถ้าเกิดว่าเราโดนมันจิ้มเข้าไปจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เพราะหลอดซ้ายมือนี่ก็เป็นออกซิเจน แล้วใต้ออกซิเจนนี่คืออะไรอะเลือดเหรอ สงสัยจะใช่ โอ้เหลือห้าสิบ โอ้ my god อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ย เฮ้ยไม่มี falling damage เหรอ สวยเลยครับ ที่นี่ที่ไหน มืดดีนะ ไม่ดิมันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นนี่นะ อุ้ยเสียงอะไร ต้องถ่ายดิเออ เกมนี้มันต้องถ่าย ไอ้เหี้ยประตูยังเปิดปิดได้ ว้าว เครื่องจักร หมุนหมุนหมุน ฮะ อ้าว ช่วยด้วย เอ้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้กูกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย อันไหนเซลฟี่กันเปล่าเอามาเซลฟี่มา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 ตามมาตามมา เฮ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย ดูดิเฮ้ยอ้า ไม่ไม่เดี๋ยวมาไปไปกูไปไปกูไอ้ไอ้ เฮ้ยที่ไหนเนี่ยไม่ ไม่เดี๋ยวไม่รู้ทางโอ้พากูไปไหนเนี่ย เอา โอ้จอด วิ่งกลับทางเดิมแล้วกูไม่อยู่ละเวียน เฮ้ยเดี๋ยวเรา เฮ้ย ชิบตกใจหมดเลยประตูมันเปิดเองได้ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋มา อะ อันนี้ อันนี้ แล้ว เกาะไม่ได้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ อ๋อกูไม่น่าหาเรื่องเลย เฮ้ยอ้าวเออมึงมาอีกแล้วไอ้ตัวเหี้ยนี้แล้ว วู้ฮู้เยี่ยมเซลฟี่หน่อยหนุ่ม เซลฟี่หน่อยไหมลูก ไม่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้ว โอ้เหนื่อยด้วย โอ้โอ้ทุกคนน่ากลัวมากเลยทุกคนโอ้ my god เกมนี้มันต้องอัดไปอ่ะใช้กล้องนี้อัดแบบเหมือนเอาไปลง YouTube อ่ะแต่เป็น มันจะเป็นอะไรสนุก สปูกี้ โอ้ my god โอ้เดี๋ยวนะเข้าไปได้กันวะเนี่ย สภาพทางเข้ามันโคตรน่ากลัวเลย ฮะ เสียงบุ๊บบุ๊บนี่แหละ เฮ้ยนั่นไง ไอ้บุ๊บบุ๊บ บุ๊บบุ๊บไปไหนละ อ่าหมดละโอ้ยมันวิ่งมาแล้วก็ไปก็ได้ บุ๊บดูดิ น่ากลัวตรงไหนอะออกจะน่ารัก ดูดิ โอเคไม่ละไม่น่ารัก
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เสร็จกูละ <laughs> กลับบ้านด้วยกันเลย ปล่อยกูจะกลับบ้าน ปล่อยกูเออ ไปกลับบ้านด้วยกันเลยมึงอะ <laughs> น่ากลัวตรงไหนวะตัวนี้ผม รู้ว่าผมเป็นคนเดียวว่าทำไมรู้สึกว่าตัวนี้มันน่ารักวะ <laughs> อ้าว อ้าวหมาคนเดียวเฉยเลย อะไรวะครับเนี่ยโอ้ ว่าแต่บ้านสวยดีนะ หย่อนมันลงไปวะวะ เอ้ย ติดขาวอีก ฮะ แล้วเราก็ต้องเอาแผ่นนี้ไปอัพโหลดม็อบเขาให้ เอาละทุกคน welcome to ล่าสุดวันนี้เราจะมาทำบ้านแผ่นไอ้เหี้ยจักรจีว่ะ ไอ้เหี้ยกูจักรจี เออ ปิดให้ โอ้ จับ ไม่อยากจะจับมันนะ ดูดูคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์แต่แล้วอ่านโทษปั่นนะ เฮ้ย พันวิวแล้วว่ะเฮ้ยโอ้โห ไม่ทำมา YouTube กูทำ SpookTube ดีกว่า ดังเท่าไหร่ อุ้ย ตังหนึ่งร้อย ยอดวิวได้ประมาณสองโอ้ไม่กอด โอ้ วันนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้นอนดีกว่าเออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> สนุกกูละ เออได้เวลานอนแล้วนี่ก็ดึกมากแล้ว โอ้ ฝันร้ายเหรอเนี่ย เออง่วงง่วงยังไม่นอนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โอ้ โอ้ยังไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินเลย ดูนอกก่อนดูเราต้องดูแลบ้านหน่อยโอ้สำรวจ
Five minutes later.
เดี๋ยวนะเพิ่งเพิ่งนึกได้ไอ้เมื่อกี้ <laughs> ไอ้ชาวคอมเมนต์บอกมันอยากจับเห็นไหมขนาดเขาไม่ยังบอกเลยว่ามันน่ารัก น่ารักจนอยากจับเลย ผมไม่ได้คิดไปคนเดียวเสียนะว่ามันน่ารัก ซื้อเลยได้บ้างร้อยแปดสิบบาท ปาร์ตี้ป๊อป เอาไปทำไม เฮ้ย เดี๋ยวนะเพิ่งเห็น โอ้ ไอ้เหี้ยอยากได้วะ ไอ้เหี้ยอยากได้วะโอ้ยแต่มันห้าร้อยเลยมีร้อยแปดสิบเอาไอ้ท่านี้ห้าสิบบาทเองเอา ซื้อ ฮะ โอ้โห มึงไปรษณีย์ปะเนี่ย ไปรษณีย์ชัวร์เลยอ๋อกดทิ้ง <laughs> ทำไมเงา ทำไมเงาเป็นงี้วะ What happened ขอดูหน่อยดิ <laughs> เอาละทุกคนอันนี้ก็คือสวนของผม นี่เลยถ้าพ้นก็ไม่น่ากลัวกว่าผีเมื่อกี้
Five minutes later.
ต้องเลียนแบบพี่แจ็คปะเนี่ย ไอ้ที่เลียนแบบไม่ได้ด้วย เย้ยทำไงว่าจำไม่ได้ดูอยู่ทุกวัน ฮะ ว้าวโอ้ โอ้ย อุ้ยใจไอ้ ไอ้เกมนี้มี jump scare ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยกล้อง อย่านะ มานะไอ้เหี้ยมันสมแล้วที่เป็นเกมผี โอ้ยใจใจก็ตอกตาตุ่มเลย อุ้ยมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ตัวอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันมีมีดด้วยไอ้เหี้ยมันมีมีด ตกใจไปเลย ไอ้เหี้ยมัน เหี้ยมันมีมีดด้วย เฮ้ยเอ้ยมันไม่ไปมันมันแคมป์เลยไอ้เหี้ยมันไม่ไปมันแคมป์เลย แล้วกูจะไปทำคอนเทนต์กูยังไงนี่ เออเออทุกคนทุกคนเมื่อกี้ผมเกือบตายแล้วทุกคน ผมไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้านั้นแต่ว่ามันอันตรายแน่นอน หน้าหน้าตาหน้าตายมากเลย สวัสดีครับ ฮัลโหล มึงคิดว่ามึงเนียนเหรอเออ เอาปะล่ะ สักไฟปะล่ะ อ๋อ มาดิ มาดิ เข้ามาหุย ไม่เมื่อกี้มันเข้าไป มันเข้าไปทางโน้น เรา เรามีคนเดียว ฮะ มีสองตัว ฮัลโหล โห อ๋อ อ้าว ปิดปิดไอ้เหี้ยปิดดิ กลับบ้านละ กูกลับแล้วก็ไม่อยู่ละ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ยังขนลุกไปหมดแล้ว กูกลัว กูกลัวกับไอ้เกมภาพอย่างนี้เนี่ยนะ เอ้ย เอ้ย เยอะ หลังกูเปียกหมดแล้วกับอากาศร้อนๆอย่างนี้ โอ้ เชี่ยอากาศแม่งก็ร้อน หลังกูก็เปียกอีก อ่าดูดิดูดิทุกคนลูกใหญ่มาก มีใครสนใจไหมครับสนใจสามารถติดต่อได้นะครับ inbox ครับ inbox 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 เข้ามา <laughs> ถ่ายถ่ายมันคุ้มฟิล์มหน่อย ดูดิทุกคนดอกไม้สวยงาม บ้านเป็นไงล่ะบ้านโคตรแจ่ม
The next day.
ถ้าเต็มไม่ค่อยมีประโยชน์เลยไม่มีอาวุธเหรอแบบ ปืนหรือแบบไม้หน้าสามก็เลยจะไปหวดหน้ามัน เอ้ยไม่มีเลย ดูดิเขา อะไรกอดอะไรวะ ไม่รู้ดิ อยู่คนเดียว เราอยู่คนเดียวด้วยซื้ออะไรที่แบบ น่าจะมีประโยชน์มาเลย โอ้เสียงโคตรดัง เขาจะ พังหมดแล้วของกู กอด วิธีกอดเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าใช้สองคน <laughs> หาหาทูฮักว่ะ แจ๋ว อ๋อต้องถือ เดี๋ยวนะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้กับพวกเดียวกันอาจจะไปใช้กับไอ้ตัวนั้นก็ได้ จำไอ้ตัวที่มันถือมีดได้ไหมแบบมันแบบอาจจะแบบว่ามันจะถือมีดมาแทงเราอะแล้วเราก็กอดกันนะ <laughs> หลอกก็ได้วะ ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วไหม มาตั้งร้อยหนึ่ง เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ย อ่าฮะกอดกันมากอดกันมากอดกอดกอดก็เฮียแล้วโอ้ โอ้ my god โอ้โห เสียฟรีไหม เสียฟรีเปล่าเสียฟรีกันเสียฟรีกันไหมมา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  อ้าวไปไหนละ ฮัลโหล ฮัลโหล ขึ้นบันไดไม่เป็นเหรอ โอ้โห สงสัยไอ้ตัวนี้มันไม่รู้วิธีกอดมั้งสงสัยต้องซื้อมาให้มันอีกใบหนึ่งมันกอดไม่เป็นมันเอาหัวมงเลย ทางนี้มันดูน่าสงสัยดีเว้ย ฮะ ไอ้เครื่องจักรบ้าบอนี่ เราจะไม่เข้าใกล้มันเป็นอันขาดเลย โอ้ โอ้ยใจหายใจคว่ำมันเปิดประตูมาเจอเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ ไอ้เชี่ยนี่มันโรงงานร้างปะเนี่ย เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เดี๋ยวดิ ดูดิ อ๋ออะไรอ๋อ ไม่มีอะไรไม่เป็นไร ถ่ายถ่ายดูดิทุกคนดูดิ นี่มันต้องเป็นโรงงานเถื่อนแน่นอน เป็นโรงงานเถื่อนที่ใช้แบบโอ้โหเย็ดเป็ด อ๋อไม่กอด เชี่ยอะไรเนี่ย อยากมีเพื่อนเล่นเกมนี้จัง <laughs> ไม่ไม่อยากเล่นคนเดียวเลย โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีเอ้ยกอดเหรอ ชายกันไหมมากอดกันไหม กอดมากอดกอดแล้วกอดกอดนะกอดกอดแล้ว โอ้มันไม่กอดไม่ไม่กอดไม่กอดก็ไม่กอดไม่โอ้โหมึงสองหนึ่งไม่ไม่โอ้ โอ้ขอโทษขอโทษ ขอโทษครับขอโทษเฮ้ย ขอทำมาหากินหน่อยดิ ไม่กอดก็ไม่เป็นไรเอ้ยแต่เมื่อกี้มันอาจจะกอดก็ได้ แต่ไม่อยู่แล้วกูจะตายแล้ว ฮะ
What the hell?
อ้าวมันถือมีดมาแล้วอ้าว ว้าวอ๋อเหนื่อย ทุกคนผมกำลังจะตาย อีกไม่นาน ฝากกดไลค์และ subscribe ด้วยครับ อย่านะกูกรี๊ดจริงนะ อันนี้ตอนเช้านะกูกรี๊ดได้นะถ้ากลางคืนกูกรี๊ดไม่ได้เนาะ อย่านะ อย่านะ อย่านะกูกลัวจริงนะ อันนี้กลัวจริงนะ อ่ากูรอดแล้ว <coughs> อืม มามา มามา <coughs> อ่ะจูนจูนใหม่จูนใหม่อ่ะ เอาละครับเรื่องก็มีประมาณนี้แหละครับ พี่แจ็คครับ <laughs> กูไม่อยู่แล้ว กลับบ้านเราไม่อยู่เราโห แต่ว่าแสดงว่ามันมีของ drop ด้วยนี่ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเจอ เจอไอ้ผู้อะ ไอ้เหี้ยนี่ขยะเชี่ยเป่งเลย <laughs> กอดไข่ก็ไม่ได้ ไม่มีประโยชน์เลยแล้วน่ะ โอ้ย ดอกลงไป อ่ะเจอดึง โยนกล้องไปทั้งอัน โยนกล้องไปทั้งรุ่นได้แผ่นซีดีมาแผ่นเดียว แต่รอบนี้ต้องดูไว้ได้ โอ้ยจิ๋ม <laughs> ยอดวิวมันโคตรน้อยเลย ไม่ถึงสามพัน ได้เงินมาโคตรน้อยแต่เมื่อกี้เกือบตายเลยนะ เฮ้ยนอนดีกว่าเสียเวลาเวลา หลับฝันดี New channel never to <laughs> เดี๋ยว วิดีโอไม่ดัง อ๋อ สามวัน ให้เวลากูแค่สามวัน สามวันเนี่ยนะให้ได้สามพัน ผมจะให้มันได้สามพันนี่มันก็ยากเหมือนกันนะผมว่านะดูท่าผมจะติดเกมนี้แล้วว่ะเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปลากเพื่อนมาเล่นด้วยซะแล้วเอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม